สบายดีต้นบามายนนี่เฮามาที่ฮงเฮียนเทคนิควิสาสีบแข่งหลวงน้ำทาที่ตั้งของหงเฮียนแห่งนี้ม้นตั้งอยู่กงคามกับโหงเฮียนวิทยาลัยครูหลวงน้ำทาอยู่บานพลเสสว่างเมืองและแข่งหลวงน้ำทาอันนี้เป็นภาพมุมสูงของโหงเฮียนเทคนิควิสาสีบแบบผสมแข่งหลวงน้ำทาตามการ ฝังประวัติย่อของโเฮียนแห่งนี้แมนเปิดในปี2006ทนาผสมโดยการใส่ถึนหัวมือจากประเทศเยอรมันมีทั้งหมด7สาขาท่านใดสนใจการสมารถติต่อและกาเฮียนใดถานผสมเฮียนตั้งแต่จบปหากสามารถเข้ามาใดจนหอดอสั้นสูงจะพาฐานมาเบิ่ง ห้องทดลองของแขน่งไฟฟ้าโครงเฮียนคาเจ้านี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นกระดานเกี่ยวกับการเอ่อเกี่ยวกับไฟฟ้านเนาะคาคาพเจ้าก็บอกคอยจิกหู้รายละเอียดเกี่ยวกับไฟฟ้าปานใดเนาะอันนี้ก็จะเป็นเ,เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปท่านก็จะเห็นว่ามีตู้เย็นแล้วก็มีเครื่องซักผ้ามีแอร์ ทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ทดลองไฟฟ้าบกวกจะเป็นไฟฟ้าบวกฟไฟฟ้าลบถ้าท่านใดอยากสนใจเกี่ยวกับไฟฟ้าก็สมัรถมาเขียนได้เนะาะวันนี้เขามานำทีมงานโรงเฮียนการเมืองการปกครองแขวงนองทามาศึกษาและก็มาเล็กเปลี่ยนประสบการณ์นำโรงเรียนวิชาชีพ แงหลวงน้ำทาจะมีทางนักเรียนแล้วก็ครูอาจารย์ก่นักศึกษาของเขาก็สนใจหลายอันนี้ก็จะเป็นห้องทดลอง ท่านก็นจะเห็นว่ามีเครื่องสายไฟฟ้าลายสนิทลายประเภทที่นักเรียนสมารถเทียนจะพาท่านมาเบิงทางนี้เนาะทางนี้ก็จะเป็นแผนกซอมแปลงนี่ก็จะมีทางรถไทนารถที่ใส่จกักเาน้ำมันกระส่วนแล้ก็น้ำมันแอสซังเนาะอันนี้เป็นน้ำมันจักไทนาที่ใส่กระส่วน ก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาผู้ชายผู้หญิงก็กมีคือกันแต่ว่าส่วนน้อยอันนี้เป็นห้องทดลองของโรงเฮียนก็จะมีเครื่องจักรหลายชนิดหลายประเภทบว่าจะเป็นเครื่องจักรถดไ่ แล้วก็รถจักรเนาะขาเจ้าก็จะเอารถพวกนี้มามางแล้วก็ประกอบขึ้นแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเครื่องจักรต่างๆเนาะเพื่อที่จะสามาถจบออกมาก็จะสามาถมาเป็นนักส่มเปลงใดเนาะถ้าได้มีลูกหลานก็สามาดติดต่อแล้วก็เขามาเฮียนนำข้าจ้าได นี่เลยทางนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรรถใหญ่บัว่าจะเป็นรถแตกๆเนาะและ้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายทั้งผสมโรงเรียนแห่งนี้แต่ละปีก็จะผลิตนักศึกษาที่จบจากนี้มาหับใส่ประสนเนาะบ่ว่าจะเป็นตามหานสมแปลงต่างๆ ถ้าผู้ที่เฮียนเก่งเฮียนใดก็มาเฮ็ดเวียกนำบริษัทนำหานที่ประกอบกรถจักรหรือว่าฐานสมมแปลงต่างๆเนาะนี่เลยอันนี้เป็นเครื่องปั๊มลมเดี๋ยวนี้จะพาทานมาเบิง่นงนคะแนงคะแนงผูกฟังธรรมสมอันนี้เป็นการเฮ็ดสาธิต ให้เบิงเกี่ยวกับการปนฝุ่นเนาะก็จะมีดินแล้วก็สูตรของเขาของเขาเจา้าของเขงเฮียนเขาเจ้าเนาะก็จะเป็นการฝุ่นที่ใส่เพื่อปลูกต้นใหม่ก็จะมีผู้หญิงเป็นส่วนหหายอันนี้เป็นสุดของนักเรียน ที่เฮียนเกี่ยวกับผู้ฟังเลี้ยงสัตว์แต่ว่าคะแนเงเลี้ยงสัตว์จะอยู่อีกบ่อนหนึ่งห่างจากโรงเฮียนนี้ไปกับประมาณประมาณ1กิโลเมตรอันนี้ทำมาเบิ่งการเห็ดเห็ดการปลูกเห็ดเนาะอันนี้เป็นจะมอีอาจารย์มาบรรยาย อันนี้ก็จะเป็นเอาเห็ดไสโตงเป็นนักศึกษาของหงเฮียนวิสาสีบแข่งรวมทาเขาเจ้าก็จะเเห็ดเพื่อที่จะไวกินอยู่ในโหงเฮียนแล้วก็ถ้ามีคนสั่งเขาเจ้าก็จะเขาเจ้าก็จะขายให้ท่านสมารถมาเอาอยูงเฮียนเลยหรือว่า ให้เขาจะบรรทงทั้งที่ก็ได้เนาะจะพาทางบา่งบึงอันนี้เป็นโครงเห็ดต้องการเราก็ซื้อมาเลยขอป่าไปเลยใช้กูดรถไม่เลื้อนมึงนี่ก็ได้นี่นี่แม่ขบุนี้เขาันนี่มันมืดแล้วนี่เนาะข่อยรู้กันโอ้เมนอว์เมนอากินจะ่เพออแม่นกินนะเออร้อเงียบเลยหน่อยนึงเจ้าเลิศน้าเดียวเดียวเดียวเจ้าซองลอยคุณดีแมน เคยก็กัวหน่อยเคยเอาเลยขายขายก้อนเนื้อก้อนนเน,น,นื้อถั่งเ่ยในทงเท่าอถั่งสามพันเนาะอันนี้จะพาฐานมาเบิ่งนคเน่งกอสร้างทำผสมอันนี้เป็นคเน,น,น่งเขนงินใดใดคเน่งอ่าที่หาสถานบอกคเน่งกอสร้างนี่เลยทำผสมเบิ่งทางนี้จะเป็นจะมีภูหญิงมาเขียนก่อสรนะ้างมาเออมีผู้สาวเนาะ น้องคนนี้น่าสนใจท่านผสมเป็นผู้หญิงผู้เดียวที่มาเฮียน่็สางก็ท่านผสมก็จะคิดแบบมีแต่ผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงก็มีท่านผสมเพราะว่าเขากระซิสม,มอภาพสามารถเทียนเห็ดใดคือกันเนาะอันนี้จะเป็นเฮียนเกี่ยวกับสร้างใหม่ท่านผสมอันนี้เป็นสร้างใหม่ ทางในก็จะมีการอันนี้เป็นห้องทดลอง้องปฏิบัติตัวจริงเกี่ยวกับสางไม่แกะสะลักต่างๆเนาะก็เดี๋ยวนี้การเริ่มนิยมกันถ้าว่ามีในสางที่เห็ดเฮือนเห็ดสันหรือว่าเห็ดเครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีสี่มือก็จะค่อนข้างที่จะสอกเวียงไงทาง่านผู้ชม มาทางนี้จะเป็นคะแนงปรุงแตง่งนี่เลยทางนี้ก็จะเห็นมีน้องๆเขามาขายขนมที่ขาเจ้าเฮ็ดยูเฮียนอันนี้เป็นขาเจ้าตำสมนี่จะเป็นห้องทดลองเฮ็ดอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้เคกอันนี้จะเป็นขาเจา้า ผสมเหล่าเกี่ยวกับโค้กเทลต่างๆก็ส่วนไล่เสื้อขาวก็จะเป็นนักศึกษาเขามาจากโรงเฮียนการเมือนกันบบุกของแขวงอันนี้เป็นโต๊ะสำหรับเค้กเนาะหรือว่าครูอาจารย์มาเบ่งนักเฮียนเหตุตัวจริงก็จะก็จะนางกินอยู่นี่เนาะ เกี่ยนเกี่ยวกับการปรุงแต่งหงแหมและหานอาหารส่วนลายคนที่เหียนจบจากนี้ก็จะมีเวียกเหตดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศลาวกริ่มเปิดการท่องเที่ยวลายแล้วและการเรียนนักศึกษาก็สมรถไปประกอบอาชีพตามหงแหมตามหานอาหารต่างๆยูนี้ก็จะมีหลักสูตร ซ1ห2ึ1ง,ง,งนี้เป็นนักเรียนที่จบปหที่อยู่ห่างไกลศกดิกสมารมาเรียนอ,อ,อยู่โรงเรียนแห่งนี้เนาะเลยเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพชีสองสหนึ่งในเรียนสามเดือนชีซองในเรียนหกเดือนมาเบิ้งอาน,อนอาา้องๆเขาผสมเราโรงเรียนแห่งนี้มีหลายสาขาวิชาาชีพ เพราะว่าถ้าานใดมาเฮียนก็จะมีใบประกาศแล้วก็สมารถเฮ็ดเวียกนำรัดนำเอกชนแล้วก็บางคนก็เปิดของเปิดฐานของตัวเองจากการพาฐานมาเบิรือว่ามาทัศนศึกษาโยงเฮียนเทคนิควิชาสาีแพลงนี่เนาะก็จะจบลงเท่านี้เนาะเพราะว่าถ้าให้ข้อมูลที่บัทึก้องบลละเอียด กะคอทุดคอภัยด้วยเนาะหลังจากนี้ก็จะพาทานมาเบ่งบรรยากาศต่ตอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้เลยขอ,ขอบใจหลายๆ